ค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่สนามกีฬาบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตและบรรยากาศข้างหลังของดิฉันนะคะ เป็นการเตรียมตัวของการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชาย ระหว่างคณะนิเทศศาสตร์และคณะมนุษยศาสตร์ และการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ เราไปติดตามบรรยากาศภายในกันดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันวอลเลย์บอลชายไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีกองเชียร์เป็นจำนวนมากมาร่วมให้กำลังใจกับนักกีฬา เพราะรอบนี้เป็นการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ระหว่างคณะมนุษยศาสตร์การจัดการและการท่องเที่ยวและคณะนิเทศศาสตร์ ผลปรากฏว่าเซตสุดท้ายคณะนิเทศศาสตร์นะคะ ชนะขาดลอยด้วยสกอร์ 20-25 คะแนน เราไปฟังความรู้สึกของตัวแทนนักกีฬาคณะนิเทศศาสตร์กันดีกว่าค่ะ ว่าเขารู้สึกกันยังไง
คือ ตั้งแต่เปิดเทอมซัมเมอร์ครับก็จะ ตามน้องๆมาเล่นตั้งแต่ปีหนึ่งมาเล่นแล้วก็มาซ้อมด้วยกันตลอด2-3 เดือนที่ผ่านมาจนถึงวันแข่งก็เล่นกันทุกวันจนถึง4-5 ทุ่มมาฮะ แล้วก็ รู้สึกยังไงก็ดีใจไม่ได้แชมป์มานานแล้วก็แบบพาน้องเป็นแชมป์ได้ก็ดีใจตื่นเต้นมาก หมดแล้ว
และนี่คือความรู้สึกของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายที่คว้าแชมป์ในปีนี้ได้
เขาต้องใส่เสียงอินเสิร์ตอยู่แล้ว